ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ จีจี้อยู่ที่เคาน์เตอร์ Origins นะคะ เราจะพามาดู Holiday Set เก้า เซตสุดปังของ Origins ที่เขารวมตัวเอาพวกเหล่าบรรดา Best Seller เด็ด ๆ มาอยู่ในกล่องน่ารักน่าได้น่าสอยแบบนี้ ใครที่กำลังมองหาเซตสกินแคร์ที่เป็นของขวัญ ไม่ว่าจะให้ตัวเองหรือจะให้คนอื่น หรือซื้อไปจับฉลากใด ๆ คือบอกเลยว่าจะต้องได้ของถูกใจในราคาที่ดีดีๆมีอะไรบ้างเราจะพาไปดูกันเลย ตรงข้างหน้าจีจี้นี้เลยนะคะ เราจะเห็นทั้งมีบรรดากล่องเล็กกล่องน้อยใหญ่เต็มไปหมดนะคะ กล่องใหญ่นะคะจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ เซตใหญ่ๆ อันนี้แนะนำนะคะว่าจะเป็นของขวัญให้ตัวเอง <laughs> และจะมีเซตมินิต่างๆนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า เซตแกงมินิเล็ก ๆนะคะ เฮ้ยแบบเอาไปเป็นของขวัญจับฉลงจับฉลากได้ ไม่ใช่ไม่รักรัก แต่ว่าแบบมันมีความสนุกสนานมากกว่า ว่าแล้วนะคะเรามาดูเซตแรกนะคะ ชื่อว่าเซต Youthful Cheers นะคะ หรือมีชื่อภาษาไทยที่ที่แต่งเองว่าเราจะมีผิวอ่อนเยาว์ไปด้วยกัน <laughs> เซตนี้นะคะเป็นเซตที่อยู่ในกลุ่ม Plantscriptions มีส่วนผสมของเปลือกไม้ Anogeissus ช่วยลดเลือนริ้วรอยแบบลึกร่องผิวหย่อนคล้อยต่างๆนะคะ เพราะตามชื่อก็บอกแล้วนะคะว่า Youthful Cheer นะคะ ก็คือแบบเรามาสรรเสริญความผิวอ่อนเยาว์ไปด้วยกัน ภายในกล่องนะคะเขามีทั้งหมด สี่ ชิ้นด้วยกัน ก็จะมีเป็น anti aging cleanser anti aging power serum ตัว eye cream เป็น power eye cream และ power lifting cream นะคะหมดนี้ราคาเต็มนะคะ หมายถึงราคามูลค่าของเขาเนี่ย แปดพันสี่ร้อยห้าสิบสาม บาท แต่น้องกล่องนี่ขออนุญาตให้ดูแบบเป็นกล่องเลย หันมาก็เป็นแบบนี้ หันมาอีกฝั่งก็เป็นแบบนี้festive สุดๆนะคะมาในราคา ห้าพัน บาท หมดนี่นี่ไซส์จริงหมดเลยทุกตัวนะจ๊ะ ห้าพัน บาท จุกมากนะคะ นี่แค่เซตแรกนะคะ Youthful Cheer อ่ะว่าแล้วขอเสียงเชียร์หน่อย เย้ เซตที่ สอง ก็คือชื่อเซตว่า Soothing Delight หรือมีชื่อภาษาไทยวงเล็บที่เราแต่งเองว่าปลอบประโลมอย่างมีความสุข <laughs> ตัวนี้แน่นอนเลยนะคะว่าทุกคนรู้แฟนคลับรู้สาวกของ Origin ทุกคนนะคะ จะต้องมีต้องตุนแล้วก็ต้องสะสมกันไว้อยู่แล้วนะคะ โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่เป็นเซตแบบแซ่บๆอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นเซตที่อยู่ในกลุ่ม Mega Mushroom นั่นเอง เป็นตัวเก่งที่ไม่มีใครนะคะ ไม่รู้จักเลย เซตนี้เขาช่วยฟื้นบำรุงผิวเหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่าย ผิวค่อนข้างแห้งใด ๆนะคะ ในนี้มาเป็นครบเซตสาม step สมชื่อเลยค่ะ Soothing Delights นะคะปลอบประโลมอย่างมีความสุข <laughs> เรามาดูว่าข้างในมีอะไรค่ะนี่เลย ก็คือตัวนี้นะคะ ก็คือจะเป็นตัวน้ำตบเห็ดหรือว่า Mega Mushroom Relief and Resilience นะคะ อันนี้นะคะเป็นเซรั่มเห็ดและก็ Moisture Cream นะคะ ตัวนี้ก็เป็น Soothing Cream ครบวงจรความเห็ดกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามตัวที่อยู่ในกล่อง Soothing Delight นะคะปลอบประโลมอย่างมีความสุขเห็นปะหนึ่ง สอง สาม ที่ตรงนี้หันมานะคะ มีทหาร Nutcracker น่ารักน่ารักนะคะ หมดนี้ราคาเต็ม เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท แต่กล่อง Holiday Set ที่เป็น Soothing Delight ตัวนี้นะคะ ห้าพัน บาทจ้า เฮกไหมเฮกไหมเฮ ต่อด้วยเลยค่ะ เซตนี้นะคะ เซตที่ สาม อันนี้เป็นเซตปลอบประโลมจุกๆกันไปเลยจ้ะแม่ เขามีชื่อเซตว่า Sensational Soothers นะคะ รวมดาวชาวเห็ดอีกแล้ว แต่ว่ามากัน สี่ ชิ้น เรามาดูว่าข้างในมีอะไรกันบ้าง น้ำตบเห็ดนะคะ ขนาด สองร้อยมิลลิลิตร ก็คือจะมีตัวที่เป็นเซรั่มเห็ด Fortifying Emulsion เพิ่มเข้ามาและสุดท้ายจะเป็นตัว Face Mask นะคะ ตัวนี้เลย ชื่อเซตว่า Sensational Soothers หรือปลอบประโลมจุกๆกันไปเลยนะคะ ตัวนี้จะคล้ายๆกับเซตเมื่อกี้แต่ว่าให้สังเกตนะคะ เขาจะมีรูปถ่ายให้ดูดีมากเลยอะบางทีเรายังไม่อยากแกะแต่อยากรู้ว่าข้างในมันมีอะไรเนาะนี่เฉลยเลยเก่ง เซตนี้นะคะ ราคาเต็ม เจ็ดพันแปดร้อยหกสิบ บาท แต่ว่ามาในราคา หกพัน บาทค่ะ สี่ ชิ้น หกพัน บอกแล้วเชื่อยังว่าแก๊งแบบกล่องใหญ่กล่องจุกแบบนี้นะคะ เป็นแก๊งของขวัญให้ตัวเอง ของขวัญนะใช่ แต่จะซื้อให้ใคร อ๋อ ซื้อให้ตัวเอง <laughs> อ่ะต่อมาเลย นี่เห็นไหมเขามีป้ายอยู่แล้วเป็น best seller เนี่ยเราชอบความที่แบบนางเอา best seller เนี่ยมารวมเอาไว้ทำให้เราแบบยิ่งฟินยิ่งแซ่บมากขึ้นคือแบบรู้ใจอ่ะรู้ใจแบบว่าสุดๆ มาเป็นน้องสีชมพูอีกแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นเซต Mattifying Marvels นะคะ หรือว่ามีชื่อภาษาไทยเรียกว่าเรียบเนียนแบบปัวๆนั่นเองเขาจะเน้นให้ผิวสัมผัสของผิวเราดูเรียบเนียนกระชับรูขุมขนต่างๆนะคะ เพราะว่าเขาเป็นกลุ่ม Original Skin เหมาะกับคนที่มีปัญหาเรื่องรูขุมขน ผิวไม่ใสอะไรอย่างนี้นะคะ โดยเฉพาะเลย เพราะฉะนั้นเซตนี้เนี่ยจะช่วยบำรุงให้ผิวแบบดูเปล่งปลั่งกระชับรูขุมขนเคลียร์ผิวให้มันดูแบบปัวอะมันคือนั่นแหละ มันคือคำว่าปัว เซตนี้มีทั้งหมด สาม ชิ้น ตัวแรกเลยนะคะ เป็น Retexturizing Mask with Rose Clay ตัวนี้ก็คือเป็น Clay Mask นะคะ และตัวที่ สอง นะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็น Pore Perfecting Cooling Primer with Willow Herb นะคะ ตามด้วย Matte Moisturizer with Willow Herb นะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวครีม จริง ๆ แล้วเขาก็คือเลือกมาแบบเหมาะกับสภาพผิวหลาย ๆ แบบนะคะ นี่เลยอันนี้กล่องสีชมพู ตัวทหารน้อยอยู่ตรงนี้นะคะ แกราคาดีมาก ราคาเต็มอยู่ที่ สามพันสามสิบ บาท เซตนี้นะคะ มาในราคา สองพันสองร้อย บาทอ้า ต่อมานะคะ ไปต่อไม่สะดุดเลยนะคะ มาที่เซตที่ ห้า ตัวนี้นะคะ เซตนี้สีส้มดูแล้วช่างกระปรี้กระเปร่าดียิ่งนักนะคะ เพราะว่านางมีชื่อว่า Go Go Ginseng นะคะ หรือมีชื่อภาษาไทยว่าตื่นค่ะตื่น ตื่นได้แล้วเด้อตื่นค่ะตื่น ตัวนี้ชื่อก็บอกอยู่แล้ว Go Go Ginseng นะคะ เป็นกลุ่ม ginseng เขาจะช่วยปลุกผิวให้มีชีวิตชีวาเหมือนแบบเติมพลังให้ผิวโดยเฉพาะเลย เวลาที่แบบบางทีเราอาจจะพักผ่อนน้อยอะไรเงี้ยกายหยาบเราเนี่ยจะพักผ่อนน้อยนะคะ แต่ว่ากายผิวของเราเนี่ยให้จินซิงเขาดูแลนึกออกปะเขามีส่วนผสมของกาแฟของโสมนะคะ เหมาะกับคนที่แบบรู้สึกผิวรู้สึกโรยราหมองคล้ำผิวแบบไม่ค่อยฟูฟ่องอะไรอย่างงี้นะคะ ตัวนี้เปิดมานะคะ ตัวแรกเลยก็คือจะเป็น refreshing scrub cleanser ตัวนี้เป็น exfoliate ก็คือจะเป็นตัว scrub นะ ตัวที่สอง ginseng eye cream นะคะ และก็ตัวที่ สาม ตัวนี้ก็คือจะเป็น oil free energy boosting gel moisturizer สุดท้ายที่คาดผม <laughs> มีนะน่ารักมากดูมีความแบบดูมีความเป็นธรรมชาตินะคะ มีความเป็นแบบว่า cotton organic <laughs> อะไรแบบนี้นะคะอุ๊ยน่ารักมากเลยเป็นแบบ bunny น้อยนะคะ สรุปตอนแรกเห็น สาม เห็น สาม แต่จริงๆแล้วมี สี่ เด้อหมดนี่จ้า ราคาเต็มอยู่ที่ สอง พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แต่ว่าราคา Holiday ของเขาอยู่ที่ สองพัน บาท เฮ้ย ราคาน่ารักมาก ต่อมานะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วงนึกถึงคนอื่นบ้างก็ได้ <laughs> อะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าเหล่านี้ที่เรากำลังจะพาไปดูนะคะ เป็นเซตเล็กเซตน้อยที่แบบราคาน่ารักมากหมดนี่ราคาต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทหมดเลย เหมาะมากสำหรับเป็นของคริสต์มาสปีใหม่ คือจะเอาไปเป็นของขวัญจับฉลากรับรองคนที่ได้ไปนะ กรี๊ดเกินราคาแน่นอนค่ะ เพราะว่าหมดนี้นี่คือราคาต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทหมดเลย และเซตแรกของแก๊งมินินะคะ ก็คือเซตนี้เลยค่ะ Best of Season นะคะ หรือมีชื่อว่ารวมดาวสาวแซบนั่นเอง เพราะว่านางแบบว่ารวมตัวแซบทั้งหมดนะคะ ตัวจี๊ดมาอยู่ในนี้หมดเลย ก็คือจะมีตัวที่เป็นน้ำตบเห็ด แล้วก็ Check and Balance ตัวที่เป็น Face Wash แล้วก็ตัวที่เป็น ginseng ตัวนี้เนี่ยเป็น Oil Free Gel นะคะ เซตนี้นะคะเป็นแบบกล่องกรุบๆบอกแล้วว่าแบบผู้ใดที่ได้ไปนะคะ จะต้องกรี๊ดลืมแน่นอนราคาเต็มนะคะ อยู่ที่ แปดร้อยสิบ บาท แต่กล่องนี้มาในราคา หกร้อย บาทเท่านั้น เซตที่ สอง ค่ะ เซตนี้เลยก็คือจะเป็นเซต Detox with Delight นะคะ หรือว่ามีชื่อว่าล้างให้สุดหยุดที่ผิวใส <laughs> ประกอบไปด้วยทั้งหมด สาม ชิ้นนะคะ สาม ชิ้นกรุบๆก็คือจะเป็นตระกูลล้างๆหมดเลยนะคะ สะสางล้างให้ออก ก็คือจะหนึ่งจะเป็น Shakes and Balance Face Wash เหมือนกันนะคะ ต่อมาตัวนี้นะคะจะเป็น Spot Remover แล้วก็ตัวที่ สาม นะคะจะเป็น Clear Improvement นะคะ ตัวนี้เป็น Active Charcoal Mask นะคะ and Clear Pores มาในแบบเป็นอย่างนี้เหมือนเป็นคริสต์มาสแครกเกอร์เก๋ๆนะ จัดงานปาร์ตี้ที่บ้านเชิญแขกมาหรืออะไรอย่างงี้นะคะ เราจะต้องมีแบบว่าของขวัญชิ้นเล็กชิ้นน้อยวางไว้บนเก้าอี้แขกอะไรเงี้ยเอานี้ไปได้เลย ราคาเต็มนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้า บาทนะคะ แต่ว่าแก๊งนี้มาในราคา เก้าร้อย บาทค่ะ แก๊งมินิเซตที่ สาม ของเรานะคะ วันนี้ชื่อว่า Masking Must Have นะคะ หรือว่าเรียกได้อีกอย่างว่า Mask วนไปค่ะ สอง ตัวนี้ก็คือจะเป็น Mask นะคะ อุ๊ย อันนี้ก็แอบฉ่ำนะ มาแบบเป็นเนื้อเป็นหนังอยู่ ตัวแรกนะคะจะเป็นตัว Drink Up Intensive นะคะ ตัว Mask นะคะ และตัวที่ สอง จะเป็น Clear Improvement เป็น Active Charcoal Mask and Clear Pores เหมือนกันนะคะ นี่เลย สอง ชิ้นนะคะ บรรจุอยู่ในกล่องเซต Masking Must Have ตัวนี้นะคะ ราคาเต็มคือ หนึ่งพัน บาทนะคะ แต่เซตนี้อยู่ที่ แปดร้อย บาทค่ะ จากที่เมื่อกี้นะคะเป็น Mask วนไปสุดท้ายท้ายสุดนะคะ เราก็มาที่ชุดนี้นะคะ เซตสุดท้ายชื่อว่าอยากเก็บเธอไว้ทั้ง สาม คน หรือว่า Joyful Faves นั่นเอง เพราะว่าอะไร เพราะว่ารวมพลัง Powerpuff Girl อีกแล้วนะคะ สาม คน ดูซิว่าเซตนี้มีอะไรบ้างนะคะ หนึ่ง เหมือนกันเป็น Check and Balance Face Wash นะคะ สอง เป็น ginseng ที่เป็น Oil Free Gel นะคะ แล้วก็ Clear Improvement นะคะ ก็ตัวที่เป็น Active Charcoal Mask to Clear Pores นั่นเอง คืออันนี้มาหมดเลย คือมีทั้งล้างทั้ง mask แล้วก็ทั้งบำรุง แล้วมาในราคาน่ารักมากเลยนะคะ ตัวนี้มูลค่าเต็มนะคะ อยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบ บาท กล่องนี้มาในราคา หกร้อย บาท เบามาก ราคาเบามากนะคะ แต่รับรองว่าใครที่ได้ไปเป็นของขวัญหรือจับฉลากได้นะคะกรี๊ดเกินราคา ใครที่กำลังหาของขวัญหรืออะไรอย่างงี้นะคะ นั่นแหละเอาไปเถอะเพราะเดี๋ยวใกล้ๆเวลาที่เราจะต้องปาร์ตี้จนตัวจะได้ไม่ต้องไปวิ่งหา <laughs> อะไรแบบนั้นนะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ นอกจากเซตที่ทางแบรนด์เขาจัดรอเอาไว้ให้นะคะ ในราคาพิเศษนะ เพื่อนๆยังสามารถจัดเซตเองได้อีกด้วยนะคะ เพราะว่าทาง Origins ในช่วง Festive แบบนี้นะคะ เพราะว่าเขาก็มีบริการห่อของขวัญให้แบบเป็นพิเศษเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นด้วยค่ะ คือถ้าเราช็อปครบ สี่พัน บาทนะคะ เราจะได้รับไปเลย สอง ตัวนี้เพิ่มเข้าไปนะคะ นี่ก็คือเป็นน้อง Mega Mushroom ทั้งคู่นะคะ ตัวหนึ่งเป็น Mega Mushroom Serum กับอีกตัวหนึ่งเป็น Mega Mushroom Emulsion นะคะ สอง ตัวนี้มูลค่ารวม พันแปดร้อย บาท อันนี้คือรับเพิ่มไปเลยบำรุงผิวให้สวยปัวปังข้ามปีกันไปเลยทีเดียวจ้าสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะมาฟาดอยากจะมาจัดนะคะ ก็เรียนเชิญมาได้ที่เคาน์เตอร์ของ Origins ทุกสาขาเลยค่ะ หรือถ้าอยากจะสั่งออนไลน์นะคะ ก็มีบริการส่งฟรีด้วยค่ะ จัดไปเลยนะคะ เดี๋ยวไงเดี๋ยวเราขึ้นลิงก์ไว้ให้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถดูรายละเอียดได้ใน description หรือว่าใน caption ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราใส่เอาไว้ให้แบบเรียบร้อยค่ะ ไม่ต้องกลัวไปผิดร้านแน่นอน โอเคค่ะ โดยรวมนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือ Holiday Set จุกๆนะคะ แสนสดใสของ Origins ของเราในวันนี้นะคะ เผลอแป๊บเดียวเราแบบเปรี้ยวกันครบแล้ว เก้า เซตนะคะ แล้วก็ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ ขอฝากเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกาและถึงธันวาคมนี้ทาง Origins เขามีบริการพิเศษนะคะ เป็น Feel Good Hug Service เป็นบริการการปรนนิบัติผิวและนวดผ่อนคลาย เป็นเวลา ยี่สิบห้า นาที ซึ่งอันนี้ก็คือแบบถ้ามารับบริการจริงก็ ยี่สิบห้า นาทีเลยใช่ปะคุ้มมาก <laughs> คุ้ม ใช้คำว่าคุ้ม เฮ้ย นวดคอบ่าไหล่ ฟินกันกลางพารากอนเลยอะเหมือนอยู่อีกโลกนึงเลยค่ะ <laughs> ตัวเนี้ยค่ะ มันจะมีความอุ่นนิดนึง ก็เลยจะกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตด้วยนะคะ เฮ้ย นวดไปถึงกลางหลังมันจริงจังอะแล้วคือวิธีการที่จะรับบริการทำยังไงคะ อ๋อ สามารถกดไปลงทะเบียนในลิงก์ใน Facebook ได้เลยนะคะว้ายไม่มีค่าใช้จ่าย แต่ก็แบบไหนๆ เพื่อนๆ จะมาฟาด Holiday Set กันอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำการนัดมาด้วยกันเลยนะ จะได้แบบว่าสองเด้ง <laughs> ทุกเคาน์เตอร์ Origins นะคะ ทุกสาขาใกล้บ้านท่าน แต่ที่สำคัญคือต้องไปลงทะเบียนก่อนนะ ไม่ใช่แบบพอมาถึงหน้างานแล้วแบบน้องนวดให้หน่อยแล้วน้องอาจจะไม่ว่างอุ้ยเดี๋ยวแบบเดี๋ยวน้องเขารู้สึกผิด <laughs> ต้องต้องจองต้องจองมาก่อน เพื่อนๆทั้งนั้นเราก็แบบว่าจบคลิปกันแบบตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ วันนี้ก็โดยรวมก็ประมาณนี้นะคะ ครั้งหน้ามีอะไรดีๆ แซ่บๆนะคะ เราช่วยจับช่วยจับต่อเลยค่ะน้องต่อเลยค่ะ ครั้งหน้านะคะมีอะไรดีๆแซ่บๆนะคะ เราก็จะพามาดูกันอีกนะคะ หรือใครอยากดูอะไรเป็นพิเศษก็ request มาได้เช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะโอ้ยสบายมากเลยอะ